Someone is dying หรือว่าใครสักคนหนึ่งจะต้องตายนั้น ถือว่าเป็นบท spoil ที่ค่อนข้างโหดร้ายเหมือนกันนะครับสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet episode ที่ 77 part ที่ 3 โดยข้อความนี้นะครับถูกแกะออกมาจาก spoil ที่ยูทูบเบอร์ Skibidi Toilet หลาย ๆ ท่านนะครับได้ทำการเปิดเผยชิ้นส่วนปริศนาต่าง ๆ ของ spoil ของ Skibidi Toilet episode ที่ 77 part ที่ 3 นี้นะครับโดยในภาพเนี่ยก็จะมีตัวละครให้เราเห็นแบบชัดเจนถึง 4 ตัวละครด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวซ้ายบนนะครับนั่นก็คือ Plunger Woman หรือว่า Camera Woman นั่นเอง ตัวที่2นะครับทางซ้ายล่างก็คือ Camera Man Heavy หรือว่า Large Camera Man ส่วนตัวที่3นะครับก็คือ Astro Interceptor ที่ปรากฏตัวให้เราเห็นอยู่ใน episode ที่ 75 นะครับแล้วก็ Astro Destructor ที่ปรากฏตัวให้เราเห็นใน episode ที่ 76 นะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากตัวละครทั้ง 4 ตัวนี้แล้วเนี่ยยังมีสิ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้อยู่ประมาณ 2-3 จุดด้วยกัน และในคลิปนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์บท spoil ของปริศนาที่คุณบูมเนี่ยได้ทำการ spoil เอาไว้ ผ่านรูปภาพปริศนาหลาย ๆ รูปนะครับที่คุณบูมเนี่ยปล่อยให้กับยูทูบเบอร์ Skibidi Toilet หลาย ๆ ท่านได้นำมาเปิดเผยให้พวกเราได้รับชมกัน ก่อนจะไปดูนะครับเพื่อน ๆ สามารถคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อน ๆ เนี่ยเห็นข้อความหรือว่ารูปภาพอะไรที่ถูกซ่อนเอาไว้ในรูปภาพนี้นะครับและถ้าเพื่อน ๆ พร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มกันที่ข้อความแรกที่ถูกซ่อนเอาไว้เลยดีกว่า จริง ๆ ข้อความนี้นะครับจะถูกเขียนอยู่กลางรูปภาพเลย ถ้าสมมติว่าเราเอารูปภาพทั้ง 4 รูปเนี่ยมาประกอบกันนะครับ โดยข้อความเนี่ยจะถูกเขียนเอาไว้ว่า someone is dying หรือว่าใครสักคนหนึ่งกำลังจะตาย ในจุดนี้นะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันเพิ่มเนี่ยผมอยากที่จะถามเพื่อนๆแล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์เล่นๆดูก็ได้นะครับว่าเพื่อนๆคิดว่าใครกำลังจะตายกันแน่ใน Skibidi Toilet episode ที่ 77 part ที่ 3 นี้นะครับส่วนข้อความอย่างที่2นะครับที่ถูกใส่เอาไว้ก็คือ but it isn't me หรือแปลได้ว่าแต่ไม่ใช่ฉัน ซึ่งถ้าเอาข้อความแรกแล้วก็ข้อความที่ 2 มารวมกันนะครับก็อาจจะได้ข้อความที่เขียนประมาณว่าใครสักคนหนึ่งกำลังจะตาย แต่มันไม่ใช่ฉัน ส่วนปริศนาอย่างที่ 3 ที่ถูกใส่เข้ามานะครับก็คือตัวละครตัวที่ 5 ที่เราเนี่ยจะสามารถมองมันเห็นได้ แต่ว่าอาจจะยากนิดหนึ่ง โดยตัวละครตัวนี้นะครับเราจะสามารถสังเกตเห็นได้แค่ดวงตาของเขาเท่านั้น จริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะสังเกตเห็นอย่างอื่นได้ด้วยนะครับแต่ว่าจุดที่เด่นๆ แล้วก็มองเห็นได้ชัดจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นที่ดวงตานั่นเอง โดยตัวละครตัวนี้นะครับก็คือ Astro Juggernaut จากข้อความที่เราเห็นทั้ง 2 ข้อความนะครับรวมถึงรูปภาพทั้ง 4 รูป แล้วก็รูปภาพอีกรูปหนึ่งที่ถูกซ้อนเอาไว้อีกทีหนึ่งนั่นก็คือรูปภาพของ Astro Juggernaut มันก็สามารถแปลได้ว่าใครสักคนหนึ่งจะต้องตายแต่ไม่ใช่ฉัน ซึ่งข้อความนี้นะครับจริง ๆ แล้วมันก็สามารถตีความไปได้หลากหลายแบบเช่นเดียวกัน โดยแบบแรกนะครับผมคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ที่ใครสักคนหนึ่งกำลังจะตายแต่ไม่ใช่ฉันเนี่ยอาจจะหมายถึงตัวละครทั้ง 5 ตัวที่ปรากฏอยู่ในรูปภาพ spoil นี้ ไม่ว่าจะเป็น Plunger Woman นะครับ Cameraman Heavy หรือว่า Large Cameraman Astro Interceptor ที่ปรากฏตัวอยู่ใน spoil episode ที่ 75 นะครับ แล้วก็ Astro Destructor ที่ปรากฏตัวให้เราเห็นใน episode ที่ 76 จริง ๆ ตัวละครทั้ง 4 ตัวนี้นะครับผมขอไม่นับรวม Astro Juggernaut ละกัน ตัวละครทั้ง 4 ตัวนี้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยไม่สมควรตายทั้งหมดเลย โดยแต่ละตัวนะครับก็มีเหตุผลที่พวกเขาไม่สมควรตายแตกต่างกัน ซึ่งเหตุผลของผมนะครับก็คือตัวละครทั้ง 4 ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกตัวนะครับที่เป็นตัวละครสำคัญ ในความคิดเห็นของผมแล้วเนี่ยบางตัวไม่สำคัญก็มี เดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นที่ตัวละครบางตัวสำคัญกันก่อนละกันนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยตัวละครที่สำคัญก็น่าจะเป็น Plunger Woman โดยผมเนี่ยจะขอให้เหตุผลง่ายๆแล้วกันนะครับก็คือเธอเนี่ยเท่นะครับซึ่งเอาจริงๆคำว่าเท่เนี่ยมันก็สามารถบ่งบอกได้แล้วว่าอาจจะเป็นตัวละครที่หลายๆ คนชอบและขายได้นะครับแต่แน่นอนครับความเท่ก็ไม่ได้การันตีว่าเขานั้นจะอยู่รอดต่อไป อย่างเช่น Plunger Man นะครับที่สุดท้ายแล้วก็โดนปิดสวิตช์โดย Secret Agent แต่นอกจากความเท่ที่ Plunger Woman มีแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับยังเป็นตัวละครที่ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียว เนื่องจากเธอเนี่ยอาจจะเป็น key หลักสำคัญในการต่อสู้ แล้วก็ในชัยชนะในแต่ละครั้งของฝ่าย Cameraman ก็ได้นะครับรวมถึงเธอเนี่ยเพิ่งจะมาเอง ผมก็ไม่คิดว่าเธอเนี่ยจะตายไวนะครับดังนั้นสำหรับผมแล้วนะครับ Plunger Woman เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่ไม่น่าถูกกำจัดเร็วๆนี้อย่างแน่นอน
As one. Until the end.
ต่อมานะครับ Camera Man Heavy เนี่ยสำหรับผมแล้วนะครับเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ดังนั้น Camera Man ตัวนี้ในความคิดของผม มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ Large Camera Man สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ แล้วก็ไม่ได้ส่งผลให้ซีรีส์เปลี่ยนเส้นเรื่องไปได้เยอะด้วยซ้ำนะครับ ถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยจะถูกกำจัด ดังนั้นก็เป็นไปได้นะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สำคัญพอที่จะถูกพูดถึงใน spoil ส่วนตัวละครอีก 2 ตัวนะครับก็เช่นเดียวกันเลย ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าตัวละคร Astro หลาย ๆ ตัวมากเลยนะครับไม่ค่อยมีบทบาท แล้วก็ถึงจะมีเนี่ยก็เป็นบทแบบที่มันเฉย ๆ นะครับไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย ไม่รู้ว่าเพื่อน ๆ สังเกตเหมือนกันไหมนะครับว่าตัวละคร Astro สำหรับผมแล้วเนี่ยเป็นตัวละครที่จำชื่อยาก ไม่ค่อยน่าจดจำสักเท่าไหร่ ต่างจากยุคแรก ๆ นะครับที่เราจะได้เห็นตัวละครทั้งฝ่าย Cameraman ฝ่าย TV Man ฝ่าย Speaker Man รวมถึงฝ่าย Skibidi Toilet นะครับค่อย ๆ ปรากฏตัวมาทีละตัว 2 ตัว แล้วเราเนี่ยก็ได้เห็นความสำคัญของตัวละครเหล่านั้น ดังนั้นนะครับทั้ง 4 ตัวละครที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่พวกเขานั้นจะไม่ตาย และถึงแม้ตายเนี่ยบางตัวตายไปก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับซีรีส์มากนักนะครับแต่อีกตัวละครอย่าง Astro Juggernaut เนี่ยที่มีบทบาทสำคัญหรือว่ามากกว่าตัวละครอื่นหน่อยในตอนนี้นะครับเขานั้นถูกใส่มาให้ต่างจาก 4 ตัวละครนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าคุณบูมเนี่ยอาจจะแอบใส่มาใบ้ว่าเขานั้นอาจจะตายในตาม baby ของเขาตาม Baby Juggernaut ของเขาไปเร็วๆนี้ และนี่ก็คือการวิเคราะห์แบบแรกนะครับที่วิเคราะห์ว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะยังไม่ตาย หมายถึง 4 ภาพที่ไม่รวม Astro Juggernaut นะครับน่าจะยังไม่ตาย แต่ถ้าสมมติว่ารูปภาพทั้ง 5 นี้เนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะพูดถึงตัวละครอย่าง G-Man Skibidi Toilet ที่เคยมี spoil มาสอบถามตัวเองเอาไว้ว่าเขาจะรอดหรือไม่ ซึ่งข้อความที่เขียนว่า someone is dying but it isn't me ก็อาจจะหมายถึง G-Man ก็เป็นได้ และเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าข้อความที่เขียนว่า will I survive นั้นไม่ได้มีแค่ G-Man เพราะว่าตัวละครขนาดไททันอีกหนึ่งตัวที่ได้รับการ spoil แบบนี้เอาไว้นะครับก็คือ Titan Cameraman ข้อความว่า someone is dying หรือว่าแปลว่าใครสักคนหนึ่งกำลังจะตายเนี่ย ด้วยเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับที่เราได้เห็นว่าตัวละครที่ใกล้ที่จะตาย หรือว่าอาจจะมีโอกาสตายมากๆ ก็น่าจะเป็น Titan Cameraman ในตอนนี้นะครับก็เหมือนจะมีโอกาสที่จะถูกพูดถึงด้วยข้อความนี้เช่นเดียวกัน สรุปเลยนะครับจริง ๆ แล้วรูปภาพนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีตัวละครทั้ง 4 หรือว่า 5 ตัวปรากฏอยู่ในรูปก็ตามนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้พูดถึงตัวละครเหล่านี้เลยก็เป็นได้ และมันอาจจะพูดถึงตัวละครอย่าง G-Man Skibidi Toilet หรือว่า Titan Cameraman ก็เป็นได้ ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นในการวิเคราะห์ว่าใครสักคนหนึ่งที่เหมือนจะตายแต่ไม่ตายเนี่ยจริง ๆ แล้วควรจะเป็นใครก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนะครับหรือว่าเพื่อนๆมีทฤษฎีอื่นที่น่าสนใจก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกัน Skibidi Toilet episode ที่ 77 part ที่ 3 เนี่ยใกล้มาเต็มที่แล้วนะครับ ยังไงก็ขอลุ้นแล้วก็ขอเอาใจช่วยให้ part ที่ 3 เนี่ยลงมาให้พวกเราได้ดูกันไวๆนะครับ เราจะได้มาวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่เราได้พบ แล้วก็ปรากฏให้เราเห็นใน Skibidi Toilet episode ที่ 77 part ที่ 3สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ